ติ่งสุดติ่งไม่ทน เกรงใจพ่อแท้ๆเขาด้วย อย่ามาเสียบแทน เกิดดราม่าอีกแล้วค่ะสาวไอ
อืม ใช่ไหมพี่สาวกุ๊ก คือพี่น้องขาล่าสุดเนี่ยค่ะพี่น้องขาติ่งสุดทน
ใช่ ค่ะ
ก็คือบอกน้องซันว่านะคะ เกรงใจพ่อแท้ๆของลูกๆด้วยนะ
อืม
เออ อย่ามาทำหน้าที่หวังเสียบแทน เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องคะบอกเลยว่าตอนนี้คือกระแสสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว
ค่ะ
หลังจากที่ทางด้านนะคะ น้องซันได้มีการเซอร์ไพรส์คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ขอแต่งงานแบบกระทันหันจนชาวเน็ตช็อก และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีการสาดความหวานใช่ไหมสาวกุ๊ก
ถูกต้อง
อืม
แล้วมีคนอิจฉาค่ะ มีติ่งอิจฉาความรักของเขา เข้ามาคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของแพรวพราวด้วย ในพื้นที่
อืม
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของแพรวพราวด้วยค่ะ
อืม
เพราะเมื่อเช้าแพรวพราวกับซันไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนก่อนกลับยโสธร แล้วถ่ายรูปคู่ น้องซันแพรวพราว
อืม
น้องนาริตะโตเกียวสี่คน โมเมนต์พ่อแม่ลูกไง
อืม
เออแล้วมันมื
อ
ี
ม
เอฟ ซี คนนึงค่ะ เข้าไปคอมเมนต์ บอกว่าเกรงใจพ่อแท้ๆเขาบ้างนะ
อืม
ค่ะ แพรวพราวเห็นไม่อยู่เฉยนะคะ
อืม
พราวก็เลยเข้าไปตอบค่ะ
อืม
ว่าเกรงใจเรื่องอะไรคะ และก็ใส่สติกเกอร์หัวเราะ
อืม
เออ แฟนคลับก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นแฟนคลับของแพรวพราวเนาะ สาวไอว่าเกรงใจเรื่องอะไรไปส่งลูกไปโรงเรียน
อืม
ปัญญาอ่อนเนาะพวกมึงหยุดแซะกี่โมง
อืม
เออ
อืม
แล้วทีนี้อีกคนก็บอกว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
เขาเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ช่วยดูแลลูกนั่นแหละคือสิ่งที่ดีใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
แต่น้องซันเข้ามาเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร อนาคตก็จะเป็นเหมือนพ่อใหม่พ่อเลี้ยงเนาะ
อืม
ก็แล้วที่มีคนดูแลแล้วก็ใส่ใจแล้วก็เอ็นดูเด็กๆขนาดนี้ มันหายากนะสาวไอ
อืม
คนที่
อืม
จะมาเลี้ยงลูกของเรารักลูกของเราแบบนี้
จ้ะ ใช่
เออ
คือจะบอกว่า
แล้ว
จ๋า
อืม
จ้ะ อ่ะ สกู๊ปพูดก่อน
เอาเธอเธอพูด เธอพูดเรื่อง อ่า พ่อของเขาหน่อยสิ พ่อแท้ๆน่ะ เขาก็ทำหน้าที่ยังไง
คือจะบอกว่าทุกคนสำหรับเรื่องนี้เนาะ คือมันก็ อ่า มันเป็น เราไม่สามารถไปคิดแทนหรือว่าไปบังคับครอบครัวนี้ได้ หรือว่าครอบครัวอื่นๆได้
ค่ะ
และเรื่อง เรื่องเนี้ย การที่ครอบครัว ครอบครัว ครอบครัวหนึ่งต้องแยกทางกัน คุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถร่วมทางนะคะ
ค่ะ
ร่วมทางกันได้หรือว่าไปต่อกันได้ และแยกทางกัน และณวันหนึ่งคุณแม่ไปเจอคนที่ใช่ หรือว่าพ่อ พ่อไปเจอคนที่ใช่และแต่งงานใหม่ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดแปลก
อืม ไม่ผิด
อืม ใช่ แต่ใดๆคือนะคะ ถ้าพูดถึงคู่นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณพ่อแท้ๆของเขาอย่างบอสบิ๊กหรือว่าบิ๊กทิติวุฒิวารุณเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ใส่ใจดูแลนะคะ ลูกทั้งสองคนได้เป็นอย่างดี ก็คือ support เรื่องค่าใช้จ่าย วันหยุดนะคะ หรือว่าช่วงปิดเทอมก็ไปรับเด็กๆมาอยู่ด้วย ไปรับเด็กๆพาเด็กๆไปเที่ยวใส่ใจแล้วก็
เที่ยว
อ่าให้ความรักให้ความอบอุ่นดี ส่วนทางด้านคุณแม่นะคะ ทุกคนคะก็ใส่ใจเด็กทั้งสองคนมากนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา คือคุณแพรวพราวเนี่ยต้องทำงานหนัก แต่ก็ต้องแบ่งเวลานะคะ มาดูแล มาเล่นกับลูก มาใส่ใจลูก อันนี้เราก็มองว่าทั้งคู่นะคะ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องใดๆเลยในเรื่องนี้
อืม
อืม
แล้วมีคอมเมนต์บอกว่าเอาคนอื่นมาแทนพ่อเขาคงภูมิใจที่มีคนอื่นว่าสั้น
อืม
เออดราม่าน้องซันน่ะดราม่าว่าน้องซันนู่นนี่นั่นเออ
อื
แล้วทีนี้อ่า
ม ๆ ๆ
ถ้าพูดถึงพ่อเนาะ
จ้ะ
พ่อแท้ๆฟินแลนด์บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ก็ยังเป็นพ่อค่ะยังไงพ่อลูกเขาก็ไม่ได้ตัดเขาไม่มีใครเอาใครมาแทนที่พ่อแท้ๆเขาได้เนาะสาวไอเนาะ
ใช่ อันนี้คือไม่มีใครแทนได้นะ พ่อแท้ๆก็คือพ่อแท้ๆ ไม่มีใครแทนใครได้ ไม่มีใครไปเสียบได้
อืม แล้วทีนี้แฟนคลับเวลาเห็น อ่า พ่อบิ๊กเนาะ พ่อบิ๊กอยู่กับลูกๆในตาโตเกียวอย่างเงี้ย ทุกคนก็มีความสุข ก็เห็นแบบโม่เมนต์นี้ก็เออมีความสุข
ใช
คุณพ่อแห่งชาติเขาก็ยังแบบยังคอมเมนต์ดีๆ
อืม
เออ แต่ทีนี้คุณก็มาดราม่าน้องซันอย่างงู้นอย่างนี้
อืม อืม
ถ้าน้องซันเป็นคนไม่ดีดราม่าไปเลยค่ะ
อืม
แล้วให้ให้เด็กไม่รักน่ะนาริตะ
อือ ๆ
ไม่รักไม่ชอบน่ะ เออออกจากนาริตะว่าโอ้ไม่ชอบพี่ซันอย่างงู้นอย่างนี้ค่อยไปดราม่าเขาค่ะ
อืม
เนี่ยเขาถามมาแต่พี่ซันเวลาพี่ซันไม่อยู่นะเธอ
อืม
เออ
แล้วก็เราเจอในเรื่องของที่มีคนแบบ drama คอมเมนต์เรียกปะปี๊เนาะ
อืม
อืม
ว่าลูกอ่าว่าสอนลูกไปเรียกปะปีตอนที่เขายังไม่เปิดตัวแต่งงานกันเนาะ
จ้ะ
เออ แล้วแพรพราวก็ออกมาพูดอยู่นะว่าเด็กเขาเรียกเอง
จ้ะ
เออ เพราะว่าสมัยใหม่เนาะสมัยนี้เนาะเด็กเขาจะดูการ์ตูนอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็จะเรียกตามแต่
อืม
คำว่าพ่อมันก็แทนกันไม่ได้ เพราะเด็กๆเขารู้แล้วว่าใครเป็นพ่อ มีโอกาสพ่อเขาก็โทรหา
อืม จ้ะ
เพราะว่านาริตะก็พ่อก็ซื้อ iPad ส่วนตัวให้ใช่ไหม
จ้ะ
เวลามีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรไปหาลูกเขาเล่นด้วยกัน
อืม
เออ โทรหาโตเกียวนาริตะเขาก็ติดต่อผ่านอ่าพี่เลี้ยงเนาะ
อื ม อืม จ้ะ
อืม
อืม
ก็ยังติดต่อได้เหมือนเดิม แต่เรื่องปัญหาส่วนตัวของเขาอะปัญหาแพรวพราวกับบิ๊กมันมันไม่จบ เอ่อ มันไม่ มันจบยากเนาะเขาเรียกเนาะ อันนั้นก็มันเป็นปัญหาของเขา
ค่ะ
แต่ในความใส่ใจความเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ เขาก็เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละสาวไอฉันว่า
ใช่เกิน
เพราะว่าลูกเขาเยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ นั่นแหละ
คือจะบอกว่า อ่า จริง ๆ แล้วคุณแพรวพราวได้พูดในไลฟ์สดนะว่า อ่า จริง ๆ แล้วอะน้องนาริตะก็เรียกพี่ซันว่าพี่ซัน
อืม
พี่ซัน แต่พี่
อืม
คุณแพรวพราวเนี่ยเรียกพี่ซันว่าปะปี๊ คุณแพรวพราวเป็นคนเรียก
อืม
แล้วน้องนาริตะน่ะเห็นแม่เรียก
อ๋อ อ่า ก็เลยเรียกตาม
ก็เลยเรียกตาม
อ๋อ เนี่ย
อืม
อ่า แล้วทีนี้ อ่า แพรวพราวออกมาพูดถึงประเด็นที่เขากล่าวหาข่าวลือว่าท้องเนาะ แล้วเอาน้องมานั่งด้วยก็ดราม่าน้องอีกนะ
จ้ะ อืม
เออ ฉันก็เหนื่อยอยู่นะ กับแพรวพราวเนี่ย
อืม
เกิดเป็นแพรวพราวก็เหนื่อยอยู่นะแล้วแพรวพราวก็ไม่ใช่ว่าไม่ถามซันนะว่า
อืมๆ อืม ๆ
เออ มาอยู่กับฉันเจอดราม่านู่นนี่นั่นนะ คุณรับได้ไหม น้องซันก็ตอบว่ารับได้
จ้ะ
ถ้าเป็นฉันฉันก็รับไม่ได้หรอกดราม่าเยอะขนาดนี้เธอ
อื
แต่
ม ๆ ๆ
น้องซันรับได้ เพราะ อ่า เข้าใจหัวอกผู้หญิงไง เข้าใจหัวอกแพรวพราวไง
อืม
เพราะแพรวพราวมีอะไรแต่ก่อนก็ปรึกษาเนาะ ปรึกษาน้องซันนู่นนี่นั่นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะ เขาเข้า
จ้ะ
เขาเข้าใจหัวอกกันและกันไง เขาถึงตัดสินใจแต่งงานกันแบบ
อืม อืม
ฟ้าผ่าฟ้าแลบแบบนี้เนาะ สาวไอเนาะ
อืม อาจจะแบบมีเคมีที่ เอ่อ เข้ากันได้ แล้วก็มีอะไรที่คลิก มีอะไรที่ใช่ นั่นแหละก็อาจจะทำให้คนสอง
ค่ะ อืม
คนตกหลุมรักกันได้ง่าย ๆ นั่นเองค่ะ
ใช่ แล้วดีใจด้วยที่เห็นน้องซันคือตั้งใจมากๆ เซอร์ไพรส์แหวนแต่งงานอีกค่ะ ดูสิ ปุ๊บปั๊บบางทีสาวไอโอ้ยขอเลยอิจฉาเอือแพ้ว
จ้ะ
เอออิจฉามาก
เนาะทั้ง ทั้งความหล่อ ทั้งความสามารถ ทั้งความหวาน อบอุ่น
อบอุ่น
โรแมนติกคือแบบ
ครบ
โอ้โฮ ครบ
ครบ เธอ นั่นแหละ
จ้ะ
ติ่ง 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 ก็เลย อิจฉาแพรวพราว
อ๋อ
ห่างจากน้องซัน สิบสี่ ปี แต่ได้ความรัก ความรักจาก
น้องซัน
อ่าสามี เออ น้องซัน ว่าที่สามีรุ่นเด็กอีก ใครจะไม่อิจฉาล่ะคะ
อืม
ฉันก็ยังอิจฉาเลยเออ
เออ เออ เดี๋ยวเนี้ยผู้ชายชอบผู้หญิงอายุเยอะกว่า ตรงที่ว่า หลาย ๆ คนเขาจะบอกว่าผู้หญิงอายุเยอะเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ เขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ บางคนอาจจะแบบ เออ ถ้าคบวัยรุ่นด้วยกันจะแบบมันจะมีโมเมนต์แบบงอนบ้าง นอยบ้าง ซึ่งผู้ชายบางคนเขาไม่ได้ชอบ เขาบางเขาโฟกัสเรื่องการทำงาน
อืม
ทำมาหากิน แล้วเผ เผอิญมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ อ่า มีความคิดตรงกัน โฟกัสในการทำงาน
อืม
โฟกัสในการทำมาหากิน ก็เลยทำให้ทั้งคู่คลิกกันนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ แล้ว อ่า ก่อน ก่อนน้องซันจะมาเจอแพรวพราว น้องซันก็ตั้งสเปคไว้นะว่าชอบ อ่า คนอายุเยอะกว่า แต่ก่อนก็ชอบพี่แอฟอย่างเงี้ย
อืม อ
เอือ
ม
แล้วแพรวพราวน่ะ ก็คือไม่ได้ชอบคนที่รวยอยู่แล้ว
จ้ะ
ชอบคนทำมาหากิน
จ้ะ
แล้วน้องซันทำมาหากินมาตั้งแต่เด็กค่ะ
จ้ะอืม
จนถึงปัจจุบันเนี้ย
อืม
ก็พากันขยันเนี่ย ว่างไม่ได้ก็พากันขยันขายของออนไลน์ช่วยกันสาวไอขายกาแฟ อย่างเงี้ยที่เปิดตัวใหม่น่ะ
จ้ะ จ้ะ เห็นว่ายอดปังเลยนะเมื่อคืนเนี้ย
ปังมาก แล้วแฟนคลับก็บอกว่า อ่า ไลค์เพจน้องซันด้วยนะ เพราะว่าเพจน้องซันแฟนคลับก็เยอะ
จ้ะอื้อฮือ
แฟนคลับเยอะ แล้วก็ปังทั้งแพรวพราวไลฟ์ของแพรวพราวด้วย
อืม
ให้ไลฟ์ของน้องซันด้วย บอกไปอย่างนี้ เพราะทั้งสองคนตอนนี้ปังมาก
อืม อืม
อืม
จ้ะ
ค่ะ
อะ
นี่แหละ
ใด ๆก็ขอให้ทั้งคู่รักกันหวานชื่นรื่นรมย์แบบนี้นาน
อ่ะ
ๆแล้วก็
ค่ะ
อ่า วันที่ ยี่สิบ ก็คือเป็นวันหมั้นเนาะ สาวกุ๊ก
อ่า เป็นวันเกิดน้องโตเกียว แล้วก็ทำบุญบ้านครั้งที่สอง
อ๋อ
และก็แต่ก็ยังไม่เห็นว่าแพรวพราวบอกว่าเป็นพิธีมั่นอะไรนะ แต่บอกว่าวันที่ยี่สิบทุกคนเจอกันนะ หรือว่าจะมีเป็นพิธีมั่นหรือเปล่า เพราะเห็นแหวนเซอร์ไพรส์แหวนแต่งงานออกมาแล้วนี่
อืม ๆ ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
ยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปเนาะ
ค่ะ แล้วฝากถึงเนาะสาวไอคนที่ดราม่าคิดลบก็พักบ้าง
จ้ะ
ถ้าเหนื่อยอ่ะ
อืม
ไปพักไปนอนบ้าง
อืม
อย่าดราม่าเขาทุกเรื่องนะคะ คำว่าพ่อยังไงเขาก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ พ่อกับลูก
จ้ะ
ยังไงก็ไม่มีใครมาแทนพ่อแท้ๆเขาได้ค่ะ
ถูกค่ะ
อ่า เขามีความสุขความยินดีกับเขาบ้างเนาะสาวไอเนาะ
อืม ใช่ อะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางด้านคุณแพรวพราว
ค่ะ
น้องซัน แล้วก็บอสบิ๊กแล้วกันนะคะพี่น้องขา
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ต่างฝักต่างฝ่ายมีความสุข แล้วก็หน้าที่การงานนะคะ
ค่ะ
เติบโตเพิ่มขึ้นเนาะ
ค่ะ
จ้ะ สำหรับมื้อนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ